สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำลายโซฟากันนะคะ พอมองออกไหมคะว่าเหมือนโซฟา เริ่มจากการทา base ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีที่เพื่อนๆชอบเลย ส่วนเราจะทาสีลูกแก้วนะ ทาทั้งหมดสองรอบ แล้วก็ใช้แม่เหล็กหัวกลมมาดึงเหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนนางเอกของเราในวันนี้ก็คือ sticky ของ ORGANAIL นะคะ เราจะใช้ sticky มา mark เอาไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็เอาอะไหล่ไข่ปลาสีเงินหรือว่าสีทองก็ได้มาติด จากนั้นก็เข้าอบ แล้วก็ทา top coat ปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไม่ทา top coat บนตัว sticky อีกแล้ว เราจะมาเริ่มลากเส้นกันนะคะ ใช้ sticky ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ค่อยๆลากให้เป็นรูปกากบาทก่อน แล้วก็ค่อยเกลี่ยตามแบบในคลิปเลยนะคะ เสร็จหนึ่งช่องแล้วก็เข้าอบนะ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะ ค่อยๆลากเส้น ตัว sticky ตัวนี้เขามีเวลาให้เราได้ลากเส้นอยู่นะ น้องจะไม่ไหลง่าย ช่วยทำให้เราควบคุมเนื้อเจลได้ง่ายด้วย พอทำเสร็จครบทุกช่องแล้วไม่ต้อง top ซ้ำแล้วนะ sticky ตัวนี้จะไม่ทิ้งความเหนียวอบแล้วแห้งเลย แล้วแบบเนื้อเจลจะใสแววเหมือนทา top เลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราทา top ซ้ำเนี่ยจะทำให้ความนูนมันหายไปนะ ซึ่งเจลบางตัวที่เราเคยใช้เขาจะทิ้งคราบเหนียวเอาไว้ทำให้เราจำเป็นต้อง top ซ้ำ ยิ่งถ้าเกิดเราทำลายนูนเอาไว้นะทำให้มิติของความนูนมันหายไปเลย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจในการซื้อ sticky ORGANAIL ของเพื่อนๆนะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สั่งซื้อสินค้าจากตะกร้าของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ